อ่ะ ซอขะมุเลย
อ่ะ ปอปีขะมุ โอ้ มาบ่อหลวงเนี่ย เนี่ย ได้ เนี่ย สะปะแล้ว เยียะไฮ่ก็บ่จ้าง เยียะฮีก็บ่จ้าง
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เยียะไฮ่ก็บ่จ้าง เยียะหีก็บ่จ้าง แล้วมึงจะไปมีเมียได้จะได
โอ้ แท้ลืมไป เอาใหม่ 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 ไอ้อู้ผิด อู้ผิดไป เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เยียะไฮ่ก็บ่จ้าง เยียะนาก็บ่จ้าง อยู่กับนายห้างได้เงินเดือน 2 บาท พูกเมื่อเจ๊าตู่จะไปจ่ายก๊าซ ไปซื้อฝ้ายแดงแล้วเอามาแป๋งสายดับ เยียะสวนผักก็เป๋นสวนผักกาด ตดใส่กระดาษก็เป๋นตั๋วหนังสือ ตดใส่มือนะเป๋นนิ้วลางซาง ตดใส่จ๊างนะเป๋นงวงเป๋นงา ตดใส่หน้านะเขาเรื่องเต็มตง ตดใส่ดงฝัดใดฝัดดี ตดใส่หูเป๋นฮูตองกอง ต๋ามไฟส่องละหันคือหันแป ปืดศีลแพ้หันเต่าน้อยอ่องครับ มาผ่อแหมกำอะหยังมาดำผืดพึ่ง ฮือนอ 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 ของจ้างโซ่จะได้บ่ดำขืบมือ
วาย มันมาจกกะ
บ่ได้จกแล้วปืดบ่ได้
อุ้ย